น้ำเงินแดงดูเด่นเป็นสง่า เทิดบูชาสถาบันไม่หวั่นไหว ใฝ่เรียนรู้สามัคคีมีวินัย เลิศเกรียงไกรรู้ประจักษ์รักการออม
สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอการสอนของคุณครูนะครับ ก็มาเจอกับคุณครูอีกแล้ว คุณครูหลีมหรือคุณครูสุริยะ สุริยันยงค์ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับ ก็เป็นไงบ้างครับนักเรียน สบายดีกันไหมเอ่ยนะครับ ก็เราเนี่ยก็ได้เรียนออนไลน์มาเป็นเทอมแล้วนะครับสำหรับคนที่ผ่านมา จากเทอมที่แล้วเนี่ยก็ขอให้นักเรียนเนี่ยตั้งใจเรียนในเทอมนี้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็เป็นคลิปที่ 8 แล้วนะครับ ก่อนที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็ขอให้นักเรียนเนี่ยเตรียมอุปกรณ์ขึ้นมานะครับ ก็คือสมุดและปากกา สำหรับเนื้อหาเนี่ยก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 นะครับ เรื่องสารรอบตัวเรา ซึ่งเนื้อหาที่คุณครูได้เรียนไปแล้วนะครับ ก็คือเรื่องการแยกสารผสมนะครับ จากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็คือการรินออก สำหรับเนื้อหาในสัปดาห์นี้นะครับ หรือในคลิปวิดีโอนี้คุณครูก็จะมาสอนเรื่องการตกตะกอนนะครับ สำหรับการตกตะกอนจะเป็นอย่างไรบ้าง ไปรับชมคลิปวิดีโอการสอนของครูได้เลยครับ
ค่ะก็สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ พบกับครูเอิงในวิชาวิทยาศาสตร์ เรายังอยู่ในเรื่องของการแยกสารนะคะ มาดูกันค่ะ คำถามนะคะ ถ้ามีของแข็งขนาดเล็กมากๆลอยอยู่ในของเหลว จะมีวิธีการแยกของแข็งขนาดเล็กมากนั้นออกจากของเหลวได้อย่างไร จากรูปนะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามีบีกเกอร์ทั้งหมด 3 บีกเกอร์ บีกเกอร์ที่ 1 จะมีน้ำที่เป็นดูเหมือนจะเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ บีกเกอร์ที่ 2 ก็จะมีการแยกออกจากกันบ้างเล็กน้อยและบีกเกอร์ที่ 3 ก็ แยกเป็นชั้นทั้งหมด 2 ชั้นเลยนะคะ ด้านบนเป็นใสๆและด้านล่างเป็น เนื้อนะคะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการตกตะกอน การตกตะกอนนะคะจะใช้แยกของผสมเนื้อผสมที่เป็นของแข็งแขวนลอยอยู่ในของเหลวทำได้โดยนำของผสมนั้นวางทิ้งไว้ให้สารแขวนลอยค่อยๆตกตะกอนนอนก้น ในกรณีที่ตะกอนเบามาก ถ้าต้องการให้ตะกอนเร็วขึ้น อาจทำได้โดยใช้สารตัวกลางให้อนุภาคของตะกอนมาเกาะ เมื่อมีมวลมากขึ้นน้ำหนักจะมากขึ้น จะตกตะกอนได้เร็วขึ้น เช่น การใช้สารส้มแกว่งอนุภาคของสารส้มก็จะทำหน้าที่เป็นตัวกลางในโมเลกุลของสารที่ต้องการตกตะกอนมาเกาะ ตะกอนก็จะตกเร็วขึ้นนั่นเองค่ะ ไปดูการใช้สารส้มกันนะคะ ในอดีตก่อนที่จะมีน้ำประปาใช้กันแบบทุกวันนี้นะคะ ชาวบ้านก็จะใช้น้ำจากแม่น้ำลำคลองในการอุปโภค ซึ่งน้ำจากคลองบางแห่งก็จะขุ่น เนื่องจากมีผงดินและเศษใบไม้ปะปนอยู่นะคะ ชาวบ้านก็จะตักน้ำขึ้นมาพักทิ้งไว้และปล่อยให้ตะกอนขนาดเล็กที่ลอยอยู่ในน้ำเนี่ยค่อยๆตกตะกอนลงมาที่ก้นภาชนะภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลกเรานั่นเอง ภายหลังต่อมาก็จะมีการใช้สารส้มช่วยให้เกิดการตกตะกอน สารส้มในรูปคุณครูสมมุติให้เป็นประจุบวกนะคะ สารผสมให้เป็นประจุลบนะคะ โดยอนุภาคของสารส้มจะเข้าไปจับกับตะกอนขนาดเล็กในนั้นเป็นประจุบวกกับประจุลบที่จับตัวรวมกันนะคะทำให้สารมีน้ำหนักมากขึ้นจึงตกตะกอนลงมาในก้นภาชนะเป็นรูปที่ 3 ภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลกได้เร็วขึ้นนะคะ เราก็จะนำประโยชน์ของการตกตะกอนมาใช้ในการ กรรมวิธีผลิตน้ำประปาของเรานะคะ เขาก็จะสูบน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยา ไปที่โรงสูบน้ำดิบนะคะ ผ่านกรรมวิธีการผสมปูนขาวและสารส้มเพื่อให้ตกตะกอนลงไปที่ถังตกตะกอนบ่อกรองน้ำที่ผสมด้วยคลอรีนนะคะ ไปที่ถังเก็บน้ำใส เดินทางต่อไปที่โรงสูบน้ำ เข้าอุโมงค์ส่งน้ำ เข้าหอสูบปรับแรงดันนะคะ ไปยังสถานีสูบจ่ายน้ำ และสุดท้ายเข้าสู่ระบบท่อประธานและหอจ่ายน้ำนั่นเอง ประโยชน์ของการตกตะกอนมีมากมายเลยนะคะ นักเรียนสามารถเห็นได้ในชีวิตประจำวัน มาดูกันค่ะ น้ำส้มคั้นแท้กับน้ำส้มคั้นปลอม สังเกตได้อย่างไร น้ำส้มคั้นแท้นะคะ เมื่อคั้นทิ้งไว้ในระยะเวลาหนึ่ง น้ำจะตกตะกอนแยกตัวเป็นชั้น เนื่องจากมีเนื้อส้มจริงๆผสมอยู่นะคะ ส่วนน้ำส้มคั้นปลอมจะไม่ตกตะกอนเนื่องจากไม่มีเนื้อส้มผสมอยู่ น้ำผึ้งค่ะ ถ้าเป็นน้ำผึ้งแท้จะไม่ตกตะกอนนะคะ แต่ถ้าเป็นน้ำผึ้งที่ผสมน้ำตาลจะตกตะกอนเป็นผลึกน้ำตาลค่ะ เมื่อตั้งทิ้งไว้ในระยะเวลานานๆนะคะ นักเรียนลองสังเกตน้ำผึ้งที่บ้านดูนะคะ สุดท้าย
เป็นไงบ้างครับนักเรียนหลังจากได้รับชมคลิปวิดีโอการสอนของครูแล้วนะครับหวังว่านักเรียนเนี่ยจะเข้าใจเนื้อหาได้มากขึ้น หรือได้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอการสอนของครูนะครับ ก็สำหรับเรื่องการตกตะกอนการตกตะกอนเนี่ยเป็นวิธีการแยกสารผสมวิธีหนึ่งที่มีของแข็งลอยอยู่ในของเหลว โดยสารผสมนั้นจะมีลักษณะขุ่นเราสามารถแยกสารได้ โดยวางสารผสม ทิ้งไว้นะครับ แล้วให้ของแข็ง ที่แขวนลอยเนี่ยค่อยๆตกตะกอนนะครับ เช่น เราแยกน้ำกับน้ำโคลนนะครับ ตอนแรกเนี่ยไปตักน้ำมาจากน้ำคลอง น้ำเนี่ยก็จะมีลักษณะสีขุ่นๆแต่พอเราวางทิ้งไว้สักระยะ เราจะเห็นน้ำนะครับได้ใสขึ้นแล้วก็ตะกอนเนี่ยจะตก อยู่ในก้นภาชนะนะครับ เมื่อนักเรียนเข้าใจเนื้อหาแล้วคุณครูก็ขอให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัด เมื่อทำเสร็จถ่ายรูป ส่งเข้าไลน์กลุ่มผู้ปกครองโดยจัดเก็บภาพเข้าสู่อัลบั้ม ส่งงานวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ก็ขอให้นักเรียนเนี่ยตั้งใจเรียนนะครับ เราเนี่ยจะผ่านช่วงเวลาโควิดนี้ไปด้วยกันนะครับ สำหรับ คลิปวิดีโอในวันนี้ก็หมดเวลาลงเพียงเท่านี้คุณครูขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ